วันนี้มาชมมวยไทยหญิงในรุ่นน้ำหนัก 104 ปอนด์ระหว่างฝ่ายแดง เพชรน้ำหนึ่งดราก้อนมวยไทย อายุ 22 ปีจากจังหวัดภูเก็ตนะครับ กับคู่ชกเขาฝ่ายน้ำเงินวันนี้ก็คือ เพชรสยามวีรนาถยิม อายุ 15 ปีจากจังหวัดพัทลุงนะครับ วันนี้บ้านพี่เมืองน้องมาเจอกันนะครับภูเก็ตกับพัทลุงนะครับ ก็กำลังลำมวยอยู่นะครับ เพชรน้ำหนึ่งนะครับ ฝ่ายแดง เพชรน้ำหนึ่งนี่สูง 156 ชกมา 42 ครั้งชนะ 29 แพ้ 11 เสมอ 2 นะครับ ไฟต์ล่าสุดก็ชนะน็อกมานะครับด้วยความหนักหน่วงของหมัดนะครับ ก็ชนะน็อกมา เพชรสยามวิรนาถยิมสูง 165 ชกมา 12 ครั้ง ชนะ 9 แพ้ 3 นะครับ ก็มาดูยกที่หนึ่งกันเลยหมัดไปหมัดไป เพชรน้ำหนึ่งหมัดไปอีกครั้งหนึ่งเพชรสยามแทงเข้ามาสยามแทงเข้ามาแทงเขาโอ้ได้เปรียบส่วนสูงนะวัย15 ปีนะครับ ดูดันเลยนะครับ ยกแรกแทงเขาเตะมาน้ำหนึ่งหมัดไปสยามแทงหมัดมาเพชรน้ำหนึ่งเตะไปก็เตะขึ้นเหมือนกันนะครับเพชรสยามทีมาเตะไปครั้งจับขาได้หมัดไป เป็นมวยหมัดหนักนะครับ เพชรน้ำหนึ่งน้ำหนึ่งหมัดไปแทงเข้าไปสยามแทงเข้ามาเอาหมัดไปเตะไปถีบไว้ ความสูงได้เปรียบถีบไว้แทงเข่าเลยนะครับเตะมาเพชรสยามนะครับฝ่ายน้ำเงินเพชรน้ำหนึ่งเตะไปเพชรสยามเตะมาจับขาได้หมัดไปเพชรสยามเตะมาเพชรน้ำหนึ่งหมัดสวนเลยนะครับโอ้เรียกสั้นๆว่าน้ำหนึ่งกับสยามก็แล้วกันนะครับ มันเพชรด้วยกันเพชรตัดเพชรเลยวันนี้ สยามเตะมาสยามเตะมาอีกครั้งหนึ่งโอ้ได้ช่วงยาวนะเตะมานี่หมายก้านคอเลยน้ำหนึ่งมันสองไปสยามแทงเข้ามาแทงเข้ามาโอ้แทงมาอีกครั้งหนึ่งแทงอีกครั้งหนึ่งโอ้แทงอีกครั้งหนึ่งท่านได้ความยาวนะครับ แทงเขาเน้นๆเลย สยามเตะไปอย่างเดินเข้าไปสยามเตะมาอีกครั้งหนึ่งถีบไว้น้ำหนึ่งเตะไปมัดลงไปกอดไว้ดันมาแทงเขาไปแทงเราดันไว้เลยนะครับ สยามน้ำหนึ่งสยามเตะมาอีกครั้งหนึ่งหมดยกที่หนึ่งนะครับหมดยกที่หนึ่งมวยหญิงต่อยกันดุเดือดนะครับดูที่สองกันเลยครับแทงเขาเข้าไปแทงเขาอีกครั้งหนึ่งสยามเตะไปน้ำหนึ่งเตะสวนมา เตะสวนกันอีกครั้งนึง โอ้ น้ำหนึ่งเดินลุยนะครับตอนนี้สยามหมัด1-2ไป น้ำหนึ่งก็หมัดมาเหมือนกัน ถีบไว้อีกครั้งหนึ่ง โอ้หมัดกระแทกหน้าไว้เตะไป น้ำหนึ่งจะได้หมัดเกี่ยวขาได้หมัดรวบไปเลยโอ้ล้มเตะซ้ำไปนะครับกรรมการเตือนเลยครับเตะซ้ำห้ามซ้ำนะครับ ว่ากันไหม เตะไปครั้งนึงสยาม เตะอีกครั้งหนึ่งหมัดไปน้ำหนึ่งก็หมัดมาโอ้แทงเขาถีบไว้ เดินเรื่องมา หมัดรัวกันเลยนะครับ ถีบไปอีกครั้งหนึ่งเตะไป โอ้สยามเดินเตะแทงเขาแทงเขาเข้าไป แทงเขาเข้าไปโอ้กดก็แทงแทง น้ำหนึ่งกันไว้เลยครับกรรมการแยกมา เตะเข้าไป15 ปีเนี่ยดูเดือดลุย แลกเขาแลกนั้นเลยแทงเขาแทงเขามาโอ้แทงเขานั้นเน้นๆเลยนะครับแทงอีกครั้งหนึ่งแทงครั้งโอ้กดหน้าลงแทงเขาเลยนะครับ สูงกว่ามากได้เปรียบเลยครับแทงเขาเน้นๆเลยถีบไปสยาม เตะมาอีกครั้งหนึ่งหมัดแทงเขาหน้าหน้าหงายไปเลยโอ้เตะอีกครั้งเตะน้ำหนึ่งหมัดสวนมานะครับเขาแทงเขาไปครั้ง ทำการแยกมา น้ำหนึ่งโดนเข่าหนักเลยเตะไม้ครั้งสยามน้ำเตะอีกครั้งหนึ่ง โอ้ขายาวมากนะเตะอีกครั้งหนึ่งเลย เตะเข้าไปจับเกี่ยวขาได้นะเตะไปเหมือนกันโอ้ น้ำหนึ่งนี่โดนหนักเลยยกนี้นะครับ ทั้งหมัดทั้งเตะนะ ลุยเข้าไปเลยแทงเขาแทงเขาไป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 โอ้หมดยกนะลังคังช่วยเลยครับยกนี้ระฆังช่วยเลย โอ้สยามวัย15 ปีดุดันมานะแทงเขาเน้นๆเตะเน้นๆเลย มาว่ากันต่อยก ที่3นะครับยกที่3กรรมการเช็ดหน้าเช็ด นวมให้ กรรมการพิไลวรรณ กาญจนานะครับ อดีตนักมวยดังเหมือนกันนะครับ ดูต่อยก3มาเลย แทงเขาเข้าไป แทงเขาอีกครั้งหนึ่งกรรมการแยกมา สยามเตะไว้น้ำหนึ่งหมัดสวนเข้าลำตัวโอ้หมัดเข้าหน้าคืนเหมือนกันทีไว้สยามทีไว้อีกครั้งน้ำหนึ่งจับขาได้หมัดเข้าลำตัวน้ำหนึ่ง สยามแทงเขาเข้าไปโอ้ กรรมการแยกมา เตะกันแลกกันไม่หยุดนะครับ เตะไว้ครั้งสยาม เตะครั้งน้ำหนึ่งหมัดเข้าลำตัวโอ้ หมัดเน้นๆเหมือนกันน้ำหนึ่ง ทีมาสยาม น้ำหนึ่งเตะไปอ้าวก่อนเขาแทงเขาไปแทงเขาไปนะ อ้าวแทงครั้งหนึ่งโอ้สยามแทงเขาได้เน้นๆเลยนะครับ น้ำหนึ่งกันไว้กรรมการแยกมา สยามเดินไล่เข้าไปนะครับ เตะไว้ครั้งโอ้ถากหน้าไปเลย น้ำยับไปน้ำหนึ่งก็เตะมาเหมือนกัน ต่างคนต่างเตะนะครับเอาหมัดเข้าลำตัวไปโอ้โดนหมัดสวนเข้าหน้าเลย ถีบมา น้ำสยามถีบมาน้ำหนึ่งก็หมัดไปเตะมาสยามน้ำหนึ่งหมัดเข้าลำตัว โอ้โดนหมัดกระแทกหน้าคืนเลยต้องปล่อยขาเลยหมัดเข้าหน้าอีกครั้งหนึ่ง สยามนี่ดุดันมากนะเดินเข้ามาแทงเขาเน้นๆเลย อ้าวแทงได้ไหมดันไว้อ้าว หมัดเข้าไปเตะไว้ น้ำหนึ่งนี่ โดนทั้งหมัดทั้งเตะเลยจับเกี่ยวขาได้หมัดเข้าไป ถึงเกี่ยวขาได้แกก็หมัดคืนอยู่นะ เพชรสยามมันน้ำหนึ่งเตะไป เตะมาอีกครั้งหนึ่ง อ้าวสยามเตะวืดไป น้ำหนึ่งเตะมาโอ้สยามหมัดเข้าหน้าน้ำหนึ่งก็หมัดรวมมาก็แทงเขาเข้าไป แทงเขาอีกครั้งหนึ่ง เดินมาเตะมา น้ำหนึ่งนี่ต้องถอยแล้วครับโดนเข่าหนักๆก็เตะมาจับขาได้อ้าว กดคอมาเอาหมัดน้ำหนึ่ง โอ้หมัดไปแข้งไปเลย กรรมการ แยกมาเอาหมดยกที่สามครับหมดยกที่สาม โอ้ทีมงานต้องแก้ทางมวยให้ อย่างหนักเลยครับ วัย15 ปีดุดันมากนะเดินเตะเดินแทงเขาเลยครับ น้ำหนึ่งนี่ เพชรน้ำหนึ่งไม่รู้จะแก้มวยยังไงนะครับโดนเข่าเน้นๆเลย ว่ากันตอนยกที่สี่นะครับ กรรมการบอกชกด้วยมาเอา สยามหมัดเข้าไปแทงเขาเข้าไป น้ำหนึ่งหมัดมาเหมือนกันสยามแทงเขาแทงเขาไปต่างคนต่างแทงนะครับเบี่ยงมา สยามเตะมาน้ำหนึ่งหมัดสวนไป สยามเดินเขาแทงเขาเข้าไปน้ำหนึ่งหมัดสวนไปโอ้แทงเขา แลกกันเลยนะครับแทงเขาเข้ามาโอ้เดินแทงดื้อๆเลยครับน้ำหนึ่งต้องวนลงมาเลยแทงเขา วัย15 ปีนี่ดุดันมากเลย น้ำหนึ่งหมัดมาหมัดเข้าลำตัวมาหมัดเข้าลำตัวมาโอ้สยามก็หมัดขึ้นมาเตะมาแทงเขามา ดันเข้ามา กรรมการแยกมา โอ้น้องโบกลัวพี่เลยนะครับ เดินลุยเลยครับ ทีมาเอาน้ำหนึ่งหมัดเข้าลำตัวไปสยามเตะว่าเตะว่าน้ำหนึ่งหมัดเข้าลำตัว โอ้ต่อยแบบนี้มวยชายยังอายเลยในแบบนี้ อ้าวกรรมการแยกมา สู้กันได้ดุดัน ดุเดือดมากเลย เตะไปหมัดมา แทงเขาเข้าไปโอ้โดนเบี่ยงล้มลงไปนะครับสยาม น้ำหนึ่งก็วนเข้าไปสยามเตะมาเกี่ยวขาได้หมัดเข้าลำตัวหมัดไปน้ำหนึ่งเตะสยามเตะไป ตอนนี้น้ำหนึ่งเดินเข้าไปเตะไปสยามเตะมา เตะไปครั้ง เตะมาครั้งสยามเกี่ยวขาได้เตะไปหมัดไปโอ้โดนเขาแทงเข้ามาแทงเข้ามาเลยสยามหมัดมา แทงเขามาโอ้น้ำหนึ่งก็หมัดสวนไปเหมือนกัน แทงเขาเข้าไป โอ้แทงเขาได้เน้นๆทั้งนั้นเลย กอดคอได้ครั้งหนึ่ง กรรมการแยกมา น้ำหนึ่งนี่ก็จะได้เอาหมดยกที่สี่นะครับหมดยกที่สี่ น้ำหนึ่งนี่กว่าจะได้แต่น้ำหมัดโดนแข้งโดนเข่าไปหลาย ยกเหมือนกันนะครับ หลายดอกเหมือนกันการเช็ดหน้าเช็ดนมให้ ว่าตอนยกสุดท้ายยกที่ห้านะครับ ยกสุดท้าย เตะมาจับขาได้บัตร1 2 1 2ไปน้ำหนึ่ง สามแทงเขาแทงเขาโอ้เข่าเน้นๆบัตรน้ำหนึ่งหมัดเข้าไป หมัดเข้าไปสยามแทงเขามาแทงเขามาโอ้ มวยคู่นี้คนหนึ่งหมัดคนหนึ่งเข่าเลยหมัดทั้งลำตัวไปนั้น น้ำหนึ่งสยามเตะวืดไป น้ำหนึ่งเตะมาสยามเตะวืดไป น้ำหนึ่งวัน1 2มาแทงเขาไปสยามแทงเขาไปแทงเขาเน้นๆเลย แทงเขาอีกครั้งหนึ่งโอ้น้ำหนึ่งต้องดันออกมา ไม่รู้ท้องทำด้วยอะไรนะโดนเขาเน้นๆยังไม่เป็นไรเลยเพชรน้ำหนึ่ง สยามแทงมาตั้งแต่ยกที่หนึ่งเลยนะครับ เขาเน้นๆแต่ เพชรน้ำหนึ่งยังไม่เป็นไรนะครับทีมามัดไป เดินเข้าไปไหมทีไปครั้งหนึ่งโอ้ทีไปกระเด็นเลย น้ำหนึ่งสยามเตะไป น้ำหนึ่งต้องถอยเลยตอนนี้ครับโดนเข่ามา เยอะเตะวืดไปครั้งสยามน้ำหนึ่งเตะมา สยามเตะวืดไปโอ้เตะทีหมายก้านคอเลย เตะมามัดมาเอากอดคอได้ครั้งหนึ่ง ล็อกเอวไว้แทงเขาไม่ได้กรรมการแยกมา ทั้ง ก็เริ่มผ่อนกันแล้วนะปลายยกแล้วครับ ผ่อนเกมมาบ้างทำท่าจะเตะว่าครั้ง เตะไปครั้งสยาม น้ำหนึ่งเตะไปโอ้โดนหมัดกระแทกหน้าหงายหลังลงไปแล้วครับลุกขึ้นมาใหม่สยามเตะวืดไป น้ำหนึ่งเตะไปโอ้โดนหมัดกระแทกหน้าครั้งนึง โอ้หมัดเข้าหน้าเต็มๆเลย น้ำหนึ่งต้องวนลงไปเลยนะครับ สยามก็ผ่อนเกมลงบ้างนะน้ำหนึ่งเตะมา เตะวืดไป ยังเป็นสยามเดินไล่เอาหมดยกนะครับก็ กอด ขอโทษขออภัยกันนะครับมาดูอีกครั้งหนึ่งนะเจ้าขาได้ โดนหมัดของสยามไปอยู่นะครับ แทงเขาเข้าไปโอ้ แต่ละดอกนี่เน้นๆทั้งนั้นเลยไม่รู้ว่า ท้องทำด้วยอะไรไม่มีอาการอะไรเลยนะครับโดนเขาเน้นๆนะจับยัดจนตัวโก่งไปเลย โดนถีบไปครั้งหนึ่ง หมัดกระแทกหน้าหงายหลังเลยโอ้โห มาดูว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะนะครับวันนี้ ก็รอฟังคะแนนจากกรรมการนะครับ ระหว่างเพชรน้ำหนึ่งกับเพชรสยามนะครับ ภาคใต้ด้วยกันเจอกันวันนี้ ก็เป็นนั้นว่าเพชรสยามวิรนาถยิมชนะคะแนนไปอย่างเอกฉันท์นะครับก็ยินดีกับผู้ชนะนะครับ